รู้เอาไว้4ลางบอกเหตุร้ายที่ควรรู้ก่อนการเสี่ยงโชค สวัสดีค่ะ เราคงปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าความเชื่อโบราณเป็นเรื่องที่คนไทยเราเชื่อถือกันมาเป็นเวลานาน ไม่ว่าจะเป็นลางบอกเหตุที่เชื่อกันว่าทำแล้วโชคดีหรือลางบอกเหตุที่เชื่อว่าจะเกิดเรื่องไม่ดี วันนี้ช่องของเราเลยมีเรื่องราวของ4ลางบอกเหตุร้ายห้ามเสี่ยงโชคตามความเชื่อโบราณมาฝากกันค่ะ ซึ่งจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้นไปติดตามกันได้เลยค่ะ 1. มือซ้ายกระตุก คนโบราณมีความเชื่อว่าถ้าหากมือซ้ายกระตุก ช่วงนี้คุณจะมีลางร้ายหรืออาจมีเหตุให้ต้องสูญเสียเงินทองได้ แต่ถ้าหากมือขวากระตุกเชื่อว่าช่วงนี้คุณจะได้รับโชคลาภและอาจได้ลาภลอยจากการเสี่ยงโชคแบบไม่คาดฝันมาก่อนก็เป็นได้ค่ะ 2. เศษเหรียญตกไม่ยอมเก็บ ความเชื่อนี้มาจากความเชื่อที่ว่า ถ้าหากเดินไปเจอเหรียญตกให้เก็บเป็นเหรียญนำโชค แต่ถ้าหากมองผ่านเลยไปจะดูเหมือนกับว่าเป็นการดูถูกเงินน้อย ซึ่งนั่นย่อมทำให้คุณอาจจะต้องพบกับความอับโชคในช่วงเวลานั้นๆ แต่ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าต้องเป็นเศษเหรียญเล็กๆน้อยๆ เพราะถ้าเป็นเงินก้อนใหญ่ๆที่คุณหยิบไปโดยไม่สุจริตใจ อาจจะทำให้โชคที่คุณได้มากลายเป็นบาปกรรม หรือว่าเป็นทุกขลาภในภายหลังก็เป็นได้นะคะ 3. ห้ามกวาดบ้านตอนกลางคืน เคล็ดลับที่3สืบเนื่องมาจากคนโบราณมีความเชื่อว่าห้ามกวาดบ้านตอนกลางคืน เพราะการกระทำเช่นนั้นจะเป็นการกวาดเงินกวาดทองที่สะสมมาตั้งแต่ตอนเช้าออกไปหมด และจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการขัดสนทางด้านเงินทองอยู่เสมอ 4. ตาซ้ายกระตุก แม้ว่าจะมีความเชื่อที่ว่าขวาร้ายซ้ายดี แต่ว่าคนโบราณมีความเชื่อว่าหากตาซ้ายกระตุกจะมีเคราะห์ หรืออาจจะเกิดความโชคร้ายผิดหวัง แต่ถ้าตาขวากระตุกจะถือว่าโชคดี เว้นเสียแต่ถ้าเป็นในช่วงกลางคืนตาขวากระตุกจะไม่ดี เพราะอาจจะมีเคราะห์หรือเหตุร้ายเกิดขึ้น แต่ถ้าหากเป็นตาซ้ายกระตุกตอนกลางคืนว่ากันว่าจะมีโชคลาภจากเพื่อน และนี่คือ4ลางร้ายที่เตือนภัยก่อนการเสี่ยงโชค แต่เรื่องราวเหล่านี้คือเรื่องของความเชื่อ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับข้อมูลสนุกๆประจำวันได้ทุกวัน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ